ขอแนะนำแอดบิวแห่งกลุ่มวันพีชเบลตี้รัสกลางปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางถูกแสนถูก รับกลาง สิบโมงเป็นต้นไปจนถึงตีหนึ่ง และยังมีกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนไอดีที่มีสมาชิกถึง สามพันสองร้อย คน ใครที่กำลังหาไอดีก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีชาววันพีชทุกท่านด้วยในช่องของ Mihail Channel เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้ จะพามารีวิวตัวละครซึ่งเป็นตัวละครของโมนี่นะฮะ อ่า เป็นของกลุ่มโจรสลัดดองกิฮอนเต้นะฮะ สายโล่สีแดงนะ จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือ skill ที่หนึ่งนะรั้วหิมะชมนะ เป็นการสร้าง shield ขึ้นมาเป็นการสร้างโล่นะ ปกป้องตัวเองกับธงนะ แล้วก็ติดแช่แข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะ ถือว่าดีมากเลยตัวละครนี้ แต่ว่าตัวละครที่เก่าแล้วนะ โอเค แล้วก็ sup ที่ผมใช้เป็นเหรียญเป็น sup ของ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นของโซอแกนไลน์นะเล่นคูอุตตามป่ะ gameplay ดีกว่าชมป่ะไปดูพาดู gameplay ว่าเป็นไงป่ะ gameplay กัน let's go ไป gameplay กัน มหาเทพดองเพชร ไอดีดองเพชรราคาถูก และยังมีตู้เกมสุ่มดองเพชรเพียงราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทเท่านั้น และในเว็บมีไอดีดองให้เลือกซื้อราคาถูกมากๆ และหากมีปัญหาอันใดสามารถติดต่อเฟซนัท รัฐพลได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ
Mm. Vocal cords ready, blood sugar replenished. Let the show begin!
มาอยู่ที่ตาแรกที่ด่านของวานโนคุนินะ โอเค โอเค เราขอไปธงริมก่อนดีกว่านะธงกลางน่าจะไปไม่ได้นะ นิกะตามมาเลยเพื่อนนิกะตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย โอเค เราขอไปธงดีดีกว่าท่านผู้ชมนะ มีลูฟี่เอ็กมานะ โอเค ดอทแล้วก็ skill บุกภูเขาไปเลย โดน knockback ไม่ทันนะ เรากลางไม่ทัน โอเค นิกาติดน้ำแข็งไปนะ แต่ว่าโดนนิกาไม่ใช่นิกาดิลูฟี่เอ็กนะ ผิดร่างเฉยเลย โซโลมาโซโลมาช่วย support นะ เราไปดีกว่า เราขอไม่ยุ่งงี้ดีกว่า เฮ้ยหืม เราจะลหมุนทมินไปนะตอนนี้นะ โอเค ดอททมินนะ เราขอมาทงซีก่อนนะ เฮ้ย นิกามา ดอทไปแล้ว สวย โอเค skill เลย นั่นแหละนะ ภูเขาน้ำแข็งนะ โมนี่ถือว่าเก่งตรง skill ที่หนึ่งนะ เป็นหลักเลยนะ ตัวนี้นะ โอเค ตีไปยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีฮะ เออโดน knockback นะโผล่โดน knockback ท่านผู้ชมนะ โอเค ไม่เป็นไร skill สองเป็น knockback เหมือนกัน โอเค เออดอททำไมอะ ดอททำมินนะ พูดผิดนะ โอ้ยไม่ทัน ตาย เออตายเรียบร้อยนะ มาเกินมาอีกครั้งนะคิดโดลูฟี่นี่กะฆ่าตายปะโอเค skill แล้ว skill อะไรภูเขาน้ำแข็งนี่หว่าเฮ้ยโรเจอร์ใช่ไหมโอเค skill เลยดักดักต้องดักไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวนะไม่ต้องแล้วเพื่อนไหวไหมเนี่ย ไหวโอเค skill เลยเออนั่นแหละสวยนะ knockback ทามินนะเราต้องการตรงระหว่างธงละสวยเอ้ย เฮ้ยมันมันทะลุสิ่งกีดขวางเลยนะ skill โรเจอร์นะแต่ว่าติดเขาติดน้ำแข็งอยู่นะโอเคสวยเอสดอทไปเลยหลบได้นะโอเคยิงฟรียิงฟรียิงฟรี น้ำแข็งเรากันฮาคิโรเจอร์ได้นะเราไม่ติด stun นะถือว่าดีมากเลย แต่ว่าเราขัดโรเจอร์ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะข้อเสียของตัวละครนี้ก็คืออันนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคอื้อนั่นแหละสวยโดน knockback ไปเลยนะดึงธงดึงธงดึงธง ดึงเลยดึงเลยเอตาบัตโตเอตาบัตโตสวย สวยรอดทันนะผมโอเคเกือบเกือบตายไปแล้วเมื่อกี้นะโอเคดึงธงก่อนตอนนี้นะดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ฮึบ ฮึบโอเคสวยนะโอเค รอก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เราขอไปธงกลางก่อนโซโล skill เลยเออเก็บโซโลไปนะสวยงามนะโอเค ธงกลางห้ามเสียนะชนะไหมเนี่ยโอเค โอเคเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยเลลี่เลลี่มานะโอเค skill เลยภูเขาน้ำแข็งโอเค สวยยิงไปยิงไปยิงไปเลลี่ตีตีเราเบาอยู่นะชมนะ โอเคสวยตีโลเลลี่ไปได้นะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสวยนะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยหลับตาแรกชมนะเรียบร้อยชนะแน่นอนตาดีนะ โอเค เออเก็บเลลี่ไปเรียบร้อยแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วหลับตาแรกแล้วโอเค พร้อมไปท้ายสองดีกว่าชมไป let's go ตาสองกันเลยฮะ let's go ตาสองกัน มาอยู่ที่ตาที่สองที่ด่านเดิมนะโอเคฝั่งนู้นมีแชงเต็มเลยนะโอเคฝั่งเรามีนิกาสองก็เช็คหนึ่งเหมือนกันนะถือว่าเขียวล้วนๆเลยแทบตานี้นะ โอเคเพื่อนขอไปตรงกลางก่อนนะฮะตอนนี้นะแชงกดๆรัวๆตอนนี้นะ เออตรงกลางมีใครมาไหมเฮ้ยแชงมาเคลียร์คิวเลยนั่นแหละสวยนะ โอเคตีไปตีไปโอเคสวยนะ โอเค ฮึบ เอื้อและสวยมือนึงถือว่าแรงแต่ว่าตีแชงไม่ค่อยเข้าเลยนะโอเคดึงดึงไม่ได้นะท่านผู้ชม เฮ้ยแชงมาลี่มาลี่มา เฮ้ยเลลี่โหยเลลี่ตีโคตรเบาเลลี่เราเฮ้ยโดน damage ไปนะ เฮ้ยโอเคสวยสวยดอทามินมานะ เฮ้ยห้าเลลี่ตีเข้าทีละสามทีละหกนิกะ นั่นแหละสวยเพื่อนนั่นแหละแช่ไปเลยเฮ้ยตายตายนิกาอีกแล้ว มาเกิดมาอีกครั้งเมื่อกี้โดนแชงนะไม่ใช่ไม่ใช่นิกาฆ่านะชมโอเคแชงเต็มเลยบอกเลยว่าสีเขียวเต็มมากชมนะตอนนี้นะ เอาโซโลติดบั๊กใช่ไหมโซโล โอเคสวยสวยแช่ไปเลยโซโล่นี่ไงตีน้ำแข็งไปติดซันต่อเลยโอเคสวยนะ เฮ้ยไม่ทันเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย โดนแชงปาดใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน แชงอึ๊บอืมปาดข้ามสะพานงี้แหละ ตีแชงไม่ค่อยเข้าเลยนะตัวนี้ตีแชงแทบไม่เข้าเลยนะ เฮ้ยใครมา ระวังนะเพื่อน โรเจอมานะโรเจอร่างแรกนะไม่ให้ร่างสองนะชมนะโอเค ตกใจนึกว่าร่างสองโอเคตีไปตีไปตีไปดอกละพันอ่ะดอกละพัน สวยสวยโคตรแรงเลยแชง เฮ้ย skill เลยฮึบเออนั่นแหละสวยมันต้องอย่างนั้น โรเจอร์สองลากไม่ทันนะเออ skill skill หนึ่งไม่ทันนะเมื่อกี้นะ ติดน้ำแข็งไปตัวหนึ่งนะโอเคตีเอ้ยโห โดนอะไรแย่เนี่ยโรเจอร์สองตัวนะชมนะแย่ละเอ้ยโดน damage อีกแล้ว โอเค skill skill เลยฮึบเนี่ย เรียบร้อยติดกำแพงไปสองตัวเลยนะ อีกห้าสิบนาทีนะชมนะโอเค เฮ้ยโอเคหลบได้แช่ไปรอบสองนะสวยโห บิ๊กมัมเฮล่าเก็บสองหมื่นหนึ่งโคตรแรงเลยเฮล่าโคตรแรงชมนะ แรงมากจริงๆนะเฮล่าเนี่ยโอเค สวยสวยสวยงามสวยงาม โอเคอีกสามสิบนาทีนะก็จบเวลาแล้ว แล้วก็หมดแล้วนิกานิการะวังนิกาด้วย ฮึบโอเคนิกาเอาอะไร skill อึ๊บนี่ไงสองพัน เบามากเลยชมนะ โอเค ยาโอเค skill skill เลย อึ๊บ dodge ไม่พ้นเฮ้ยไม่พ้นจริงด้วย bug ไม่ได้ช่วยเลยนะชมนะ โอเคนิกาน่าจะได้ธงไปอ่ะตอนนี้เฮ้ยนิกาเราเสียธงไปแต่ว่า สกอร์สามสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเค โรเจอร์ดึงสิโรเจอร์ดึงเลยโหไม่ทันนะโอเคก็จบไปที่ร้อยหลับตาสุดท้ายเจอกันคลิปหน้ากันนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณมากจริงก็สวัสดีฮะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ อันนี้อันนี้ก็โตโกเซมัสไซโยนาระเจอกันนะบ๊ายบาย